ส่วนละครเรื่องนางร้ายที่รักนะคะ คืนนี้เราก็จะได้ชมกันเป็นตอนแรกแล้วค่ะ ผู้จัดคือหน่อยบุษกรนะคะ บอกว่าครบทุกรสเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกแอคชั่นดราม่า comedy แล้วอาจจะมีแบบมีผี
ผีด้วย
นิดๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็นำแสดงโดยบอยปกรณ์แล้วก็คิมเบอรี่นะคะ เราจะเห็นว่าบอยปกรณ์ค่ะ รับบทใหม่นะคะพลิก character เขาเลยทีเดียวค่ะ เป็นผู้กองนทีตำรวจหนุ่มฝีมือเก่งกาจนะคะ ต้องมาสืบคดีฆาตกรรม แล้วก็จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นบอดี้การ์ดของนางร้ายจอมขี้วีน พิมพ์ชนกรับบทโดยคิมเบอรี่โดยเป็นครั้งแรกนะคะ ที่บอยกับคิมเบอรี่ค่ะ มาแสดงคู่กันคือเป็นพระนางคู่กันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่บอยเรียกว่าบู๊เต็มตัวนะคะ ได้พี่สำรวยรักชาติเป็นผู้กำกับละครเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ตัวอย่างละครถูกปล่อยออกมาแฟนๆหลายคนก็บอกว่า โอ้อยากชมแล้วนะคะ
ก็จะมีบูค่อนข้างเยอะ <laughs> บูแบบในบทเขียนหน้าหนึ่งจะถ่ายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยบูเยอะเหมือนกันครับแล้วก็เป็นบูแบบยิงปืนก็ไม่เคยเล่นอย่างนี้ฮะแล้วก็ ที่เหลือก็เป็น comedy ที่แบบอยากให้ทุกคนดูก็ดูมันก็เบาสมองนะครับดูยากกันนะเพราะ พี่รวยเขาก็แบบจัดหนักให้เหมือนกันนะแบบมีตีลังกาขึ้นหลังคารถกระโดดโหนสลิงคือ เปิดมายังไม่พูดเลยก็ยิงปืนแล้วนะครับเปิดตัวนางร้ายที่รักเราดูว่าจะมันแซ่บแค่ไหนครับผม
ก็มีคนพูดแล้วค่ะ ก็ไปนวดไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็อ๋อคิมละครจะมาแล้วนี่อะไรอยากดูอยากดูเข้มข้นดูแล้วแบบเหมือนครบรสมีทั้งบู๊มีดราม่ามีผีด้วยมีทุกอย่างเลยอะค่ะในเรื่องนี้ทางพี่บอยเนี่ยเขาจะบู๊เยอะ เราก็จะเป็นคนที่จะโดนลอบฆ่าตลอดเวลา <laughs> ก็เลยจะแบบต้องมีบริการมาดูแลเรา จะลงจอทุกวันพุธพฤหัสนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับนางร้ายที่รักค่ะ รับรองว่าแซ่บค่ะ แล้วก็เข้มข้นแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้นะคะก็ยังได้นักแสดงมากฝีมือค่ะ ก็มีน้องหยาดทิพย์ราชปานะคะ มีบอลจิตพานุน็อตวรฤทธิ์ซึ่งเรื่องนี้พลิก character มาเป็นแมวมองหัวใจสีม่วงค่ะ ส่วนเพลงประกอบละครนางร้ายที่รักก็ได้โบลิ่งมาถ่ายทอดบทเพลงไหล่ข้างซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของนางเอกนะคะนางเอกก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้ใครเนี่ยนะคะมาซบไหล่ข้างซ้ายของตัวเองโอ้นี่มั่นจริงนะ
อื เออ
ไม่ยอมไปซบไหล่ใคร
อยากให้ใครมาซบ <laughs> อยากให้ใครมาพิง
โอ้ ค่ะ ซึ่งคนนั้นก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็คืนนี้เห็น